ทิ้งลุกเลยทิ้ง ลุกเร็ว ลุกก่อน
นี่คือแม่พันธุ์นะ
เนี่ยผ่านแม่
นี่แม่ของน้ำตาล
ของน้ำตาลตัวหน้าคมๆ
น้ำมันทิ้ง
ตัวหลักล้านอะตัวนี้แหละแม่เขา ลุกแล้ว พี่เลือกเอาเสาในดีเสาตรงไหนก็ได้พี่ตรงไหนก็ได้ตัวนั้น
นะ
เอามาแล้วเอาโอเค
นั่งไม่นั่งเราก็จับแล้วไม่เป็นไร
มาแล้ว โอเค ตัวต่อมาแกงตก
ที่
ตัวนี้ชื่อน้ำขิง เพื่อตอนนี้ หลังจากคลอดลูกแล้ว
ใส่มาริโอเหมือนกัน
โอ้ตัวนี้ กี่เดือนแล้วพี่เป้เนี่ยท้องกี่เดือนแล้ว
เพิ่งจะผ่านรอบไป
อ๋อเพิ่งจะผ่านรอบนะครับเนี่ย น้ำขิง ถ้าตัวนี้ท้องก็ลูกตัวที่3เนาะ
1 2 3 4
ตัวที่4นะ ในท้องนี่ตัวที่4นะครับโอ้โห
ลูกตัวแรกจะสั่นงูกัดตาย
อ๋อตัวนั้นใช่ไหม
ตัวเมียแล้วก็ตัวซ่องน้ำตาลแล้วก็ตัวซ้ำไอ้ตัวด่าง
โอ้ตัวนี้ก็ ตัวนี้น้ำขิงสถานะผสมมาริโอนะครับนี่
นี่
ดู ข้าคุ้งข้อขา โอ้โหเอาละครับยืนแล้วครับตอนนี้ ตั้งท่าครับแล้ว ยกเหนือไป ไม่ได้แล้วไม่เข้าไปหรอก เข้าไปแล้วมัน นี่ จะได้จะขาไปอ่ะ ตัวนี้ สมมาริโออ่ะโอเคพี่เป๊ะอ่ะตัวต่อไป ข้ามมาเลยไหม
เนี่ยตัวนี้เลย
มาตัวนี้เลย ชิดกันเนี่ย
โยกโยก
ตัวนี้หยกนะครับ
ทุกคนทดสอบ
ตัวนี้ไม่ดื้อมั้งเนี่ยเข้าไปได้ไหมเป้
ได้
ต้อง ถือสองมือได้ไหม
ยกยก
ฟุ๊บ
นี่
ทีนี้แม่หยก ตอนนี้สถานะเป็นยังไงพี่เป้ตัวนี้แม่หยก
ใส่มาริโอวันเดียวกับน้ำขิงอะไร
โอ้ ตัวนี้ก็ลุ้น มีลูกยังพี่เป้ตัวนี้
ก็นู่นนายตัวเรื่องมันน่ะลูกมัน
อ๋อตัวเหลืองใช่โอ้
ลูกเจ้ารักนั่นน่ะ
โอ้
มันได้ล้านลูกมันนู่น
อ๋ออันนี้คือลูกเขาใช่ไหมตัวนี้ อ๋อ ก็ได้หลานแล้ว โอ้สวยครับ
ดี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 ช่วยไหมดีดี มา ยกดีดีดี ดี ดี ดีดีดี
อันนี้แม่หยกผสมมาริโอเหมือนกันครับตัวนี้
โยก
จบผสมมาริโอนะครับตอนนี้
พี่เป้ลองดึงขึ้นหน้าไปนิดให้เขาก้าวสักก้าวด้วยเป้ นี่โชว์ลำตัวซะหน่อย
นี่เโยกโยกมานี่มา
ก้าวหนึ่งลุกปุ๊บ นั่นแหละอีกนิดนึงปุ๊บ สวยเอ้ย เอ้ยนี่อย่างนี้เป็นบัว ชอบเป็นบัวพันธุ์แท้หน่อยอย่างนี้นี่ นี่มันต้องโครงสร้างแบบนี้ นี่แม่หยกนะครับ
ตัดหัวออกนี่ก็ บางมันชัดเลยครับพูดมาก
สถานะผสมมาริโออยู่ตอนนี้
โยกโยกนี่
โอเคโอเคเป้ป่ะสวย อู้สวยมาก อ่ะตัวนี้ เลยไหม
เดี๋ยวนั้นเลยก็ได้ เดี๋ยวโยกโยก
ลูกนิดเดียวลูกนิดเดียว ให้พี่ข้ามก่อนเด้อจะถ่ายตอนพี่ข้าม
ให้ดูแม่พันธุ์ยาวๆนะครับของกฤษดาฟาร์ม
ข้าว ข้าวข้าว ข้าว นี่มา
ขาวขาวไม่ดื้อลูก
ข้าว ดีดี นี่ข้าวนี่มา
สวยมากไปเลย สวยมาก
ดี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  ยืนมายืนดียืนดี เออพอ ดี
โอ้โหสวยพี่สวยมากภาพนี้ เฮ้ย
ดีข้าวดี
สถานะเป็นไงพี่เป้ตัวนี้ครับ
ใช่เจ้ารักไป
อ๋อใส่เจ้ารักครับผม
แม่ขาวใส่เจ้ารักนะครับตัวนี้
แม่ขาวใส่เจ้ารัก
อู้ได้ลุ้นอีกแล้ว
มีแขกมาหาครับ
ผสมไม่กี่เดือนแล้วพี่เป้เนี่ย
น่าจะประมาณสัก2 เดือนกว่า3 เดือน ตัวนี้แม่ปันว่าเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อไม่พันว่าอะไรตัวนี้ อ๋อที่เอาที่เป้เอามาอยู่ด้วยกันนะ
ใส่เจ้ารักไป
ถ่ายอีกแล้ว แต่ขี้ไม่เหลวดีเนาะ ขนาดกินหญ้าสดให้พี่เนี่ย
ไม่ยาสดมันไม่ได้อ่อนไงมันก็ยาสดธรรมดา
สวยเลยนะ นะครับ สวยนะเนี่ยพี่เป้
จ่าโตชมมา ว่าสวยพี่เป้
ใครอะ
จ่าโตครับ
เอาผักกะเพรามาแลกสิสตัว
<laughs>
พี่เป้หัวเราะครับพี่เป้ได้แต่หัวเราะอย่างเดียว
ตุ้งจะโตไม่ได้มั้ง
อ๋อ
จ่าตัวยังอยู่ไหมจ่าตัวอยู่ไหม
อยู่
จ่าตัวน่ะวัวก็สวยแฟนก็สวยนะจ่าตัว
อ๋อครับผม โดมบอกจ่าโต มีดีครบทุกอย่างเลย
เดี๋ยวเอาสีแดงทาก่อนได้ไปแข่งเขาจะโต
อ่ะพี่ปิ๊ไปตัวนี้ โอเคไปครับปล่อยเลยครับปุ๊บโอเคไปครับสวย
อ่ะตัวต่อไปครับ
นึกว่าจะข้ามตัวบนเราอุตส่าห์ลุ้น
ไหน
นึกว่าจะข้ามรั้วบนสุด โอ้สวยตัวนี้ก็สวย
วีด้าวีด้า
ฮะ ลีด้าเหรอ
วีด้า
อ๋อวีด้า
วีด้า
วีด้ามานี่ก่อนเร็วดีดี เดี๋ยวดื้อดื้อดื้อทีนั้นเรามาโยกมานี่เร็ว
อืม
มานี่มานี่ ดีดีตัวนี้ลูกแดงดี ดี วีดา
ถอย
ไม่ทำอะไร ดีดี
นิสัยก็ดีนะแต่ละตัวนี่ ตัวนี้วีด้านะครับลูกแดงดีสถานะ
วีด้าลูกแดงดีครับตัวนี้
ใส่มันโอ้เหมือนกัน
ตอนนี้ผสมมาริโอไว้นะครับ
ใส่ที่ร่างไอ้ยกวันหนึ่ง
สมมาตัวนี้ผสมมาริโออยู่นะครับผม
อ๋อ
วีดาวีดาไม่เอา
ขนาดแบบมีแปดแล้วยังในท้องมาริโออยู่เลย
นะ วีด้าเนาะ
วีดาวีดาไม่เอายืนดี
ใส่มาริโอไว้ปึ๊บ
ยืนดียืนดี
นี่แหละ
แม่มลูกขิงจะดื้อๆหน่อยอะ
ใช่ใช่กระดูกอย่างเงี้ยใช่เลย
นะนี่นะ
ผสมมาริโอไว้อู้ถ้าผ่านรอบพี่เปี้ยตัวนี้ หัวมันเนาะหัวมันเนาะ สไตล์คิงเลยเนาะแบบนี้
ยายมันลูกนุ่มเมืองปาน
โอ้เหรอโอ้ยายลูกหนุ่มเมืองปาน ผมว่า ใช่ใช่ สวยมากลูกโอ้โห
วีดาวีดาไม่เอา วีดานิ่งๆให้มันตัวดี ตุยดิมานี่มา
โอเค โอเคพี่จะค่อยๆปล่อยได้เลยครับค่อยๆปล่อยได้เลย เขาจะไปแล้วค่อยปล่อยเลยนะ นั่นแหละสวยครับ ไปตรงนี้ปึ๊บ โอเค ตัวนี้ วัว
มีนี่มา
ดำ ลูก ไอ้ ลูกบิ๊กแบ๊กไม่ใช่เหรอ
นี่ดีใจเมย์ ดี ไม่ดื้อหรอกมันไม่น่าหรอก ดีเมย์ไม่ได้มา เมย์ไม่เอา
ไม่เอาลูกไม่เอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ย ดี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 
อันนี้ชื่อเมย์
ชื่อเมย์
ลูกบิ๊กแบ็กท้อง
ยังตัวนี้น่าจะยัง
ตอนนี้รอผสมเนาะ
นี่แม่พันธุ์ชื่อเมย์นะครับลูกบิ๊กแบ็ค
รอผสม
ยังซิงอยู่
ทีนี้
ยังจริงอยู่ หน้าคมเบิกเลยพี่
เมย์ ดีดี
เมย์ไม่ดื้อลูก
ดีดีดี เมย์
ดีดีลูก
ดีดี
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว อะไรสวย
เมย์ ดีดี ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาลูกไม่เอาปึ๊บปึ๊บเอาละดูลำตัวพี่ตัวดีนะตัวนี้เนาะ น้องเมย์นะครับตอนนี้ รอผสมอยู่พี่เป้มีอนาคตบางอนาคตจะใส่ตัวไหนเนี่ย
ก็จะใส่นี่ฟินิกซ์3เพราะลูกตัวก่อนลูกฟินิกซ์ออกมาสวย
ใช่ไหม
ดำแล้วก็
มีแผนจะใส่ฟินิกซ์นะครับผม
โอ้ได้หน้าดังเม
รอติดอยู่
พี่ปล่อยเลยก็ได้ปล่อยเลย
ดี
เคยให้ลูกฟินิกซ์แล้วสวยติดใจ
โอเคไป ให้ลูกไป ตัวนี้มันอยู่ด้วยกันกับไอ้ มะนาวอะ
เอาไว้นี่มา พลอย
ปล่อยลูกปึ๊บ
พลอย ดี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  มา
เอาลูกมานี่เลยมานี่เอาไปนู่นเลยไปนู่น
นี่ เอาไหมลงมาลงมาแล้ว ดีดีนี่
ปล่อยนิ่งลูก
นี่ดีลูก
สวยมากนั่นแหละ
นี่ดีนี่ดีเอายืนดียืนดีตัว ยืนตัว
ตัวนี้ชื่อพลอยนะครับพี่เป้สถานะเป็นไงบ้างตัวนี้
ตัวนี้น้ำเป็นซีดน้ำยัง รักษาอยู่
ยังรักษาอยู่นะครับยังไม่ได้ผสมตัวนี้ ให้หมอปศุสัตว์มารักษาอยู่ อายุน่าจะ
ชื่อพลอยครับผม
ถึง 7-8 ปี
น่าจะได้เพราะว่ามันเนี่ยจะรุ่นเดียวกันเนี่ยแล้วก็ลูกมันตัวเมียสองตัวด้วยไง
เนาะ
ได้ล้านแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ได้หลานแล้วอะ
ไอ้นั่นน่ะลูกไมโอตัวนั้นน่ะตัวข้าวน่ะล้าน
อ๋อนั่นหลานเขา
พลอย
โอเคตัวนี้อ่ะพี่เป้อีกตัวนี้อีกตัวนึงครับตัวนี้
ตัวนี้ซาร่า
นี่ซาร่านางเอก
ซาร่า
นะ สาวแก่
เนี่ยซาร่า นี่มาซาร่ามานี่มา ซาร่าซาร่า ซาร่า รู้มา ไม่เอาไม่เอา ดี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  ดีดีลูกดีซาร่า
ปึ๊บปึ๊บซาร่านิดเดียวลูกนิดเดียว โชว์ตัวนิดเดียวเออนั่นแหละ ซาร่าตอนนี้พี่เป้ จะผสมเขาไหมเนี่ย
มันไม่เป็นไม่ชัดแต่ตอนนั้นพอใส่ก็เป็นแล้วก็ไม่ติด
นี่เป็นวัวที่เขาเรียกว่า รุ่นเก่าแล้วอะเนาะรุ่นแบบโอ้
น่าจะ17 ปีได้แล้วมั้ง
วัวตัวนี้อายุ17 ปี
ใกล้เคียงอ่ะเพราะ
เนี่ย
ใกล้เคียง
ว่า ลาล่าเกิดปลายปี51ลูกตัวที่สองอ่ะ ลาล่าก็เท่าไหร่อ่ะปลายปี51มันก็12 ปีไปแล้วอ่ะครับผมแล้วลูกตัวที่สองอ่ะ
ใช่
มันมีลูกตัวแรกอีกตัวนึงลาล่า
พี่ไปเลยก็ได้พี่ไปเลยครับไปเลย
16อะต้องได้อ่ะ
โอ้ยจะขึ้นหรือเปล่า
มองมันจะเป็น
เหมือนจะ ฮิตกำลังจะฮิตขึ้นนั้น
เดี๋ยวต้องตรวจก่อนว่าฉีดยานี้ไป
พี่ลองเข้าไปตรวจที่นี่
เพราะฉีดยานี้ไปถ้าเป็นต้องเช็คอีก
อ๋อผมฉีดพวกอีซิเนียมไปเหรอ
ฉีดยาใส่ซีด
ไปฝั่งนู้นตัวนี้โอ้โหดูที่นี่ สวยมาก สวยสวยสวยคอเป็นแบบ